ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat นะครับกับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวได้กินเช่นเดิมนะครับผมแต่ก่อนที่จะมารีวิวครับจะขอประกาศข่าวนิดนึงคือผมได้เปิดช่องใหม่นะครับเป็นช่อง HotspringCat Review โดยช่องนี้มีเป้าหมายหลักในการรีวิวหนังอนิเมะการ์ตูนบางครั้งอาจจะมีการทำ spoil นะครับอ่าหรืออาจจะเป็นพวกรีวิวสินค้าต่างๆนะครับผมตามเทรนด์ไปกันละกันรวมถึงดราม่าต่างๆตามกระแสนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังหรืออนิเมะนะครับหากใครชอบนะครับผมก็ฝากนะครับผมกดนะครับผมอ่าลิงก์ใต้ description นะครับผมฝากกด subscribe ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งนะครับโดยเราก็จะมีการอัพคลิปมาเรื่อยๆนะครับอ่าตามที่ผมอยากจะรีวิวนะครับโอเคนะครับก็เสร็จแล้วเข้าเรื่องกันเลยครับวันนี้ผมจะมารีวิว deck แบบง่ายๆนะครับผมเป็นรูปแบบง่ายมากคือ One Punch Man นะครับผมก็คือหมัดเดียวจอดเลยครับดังนั้นเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับตั้งตัวไม่ติดคือรู้สึกตัวอีกทีก็คือเป้งดับไปแล้วนะครับ deck ที่ผมพูดถึงนะครับแน่นอนครับริวสกิมาอย่างนี้ครับ deck นี้เลยครับ โดยหัวใจหลักของ deck นี้นะครับอ่าก็คือ skill Titan Showdown นะครับเป็น skill drop นะครับใครยังไม่มีนะครับผมก็เอาตัวริวสกินะครับไปต่อสู้กับตัวละครใน gauge นะหรือจะเอาไป พี วี พี ก็ได้นะครับให้มัน drop มานะครับช่วงนี้ไดโนเสาร์กำลังตีมกำลังเยอะนะครับจัด deck อ่า Survivor End นะครับผมเอาไปลุยใน rank ก็ได้นะเวลา drop มานะมาแล้วมาพูดถึง skill กันดีกว่าครับ skill Titan Showdown นะครับ Titan Showdown เนี่ยก็คือจะส่งผลต่อผู้เล่นทั้งสองคนนะครับก็คือความเสียหายนะครับ จะเป็นสองเท่านะครับผมถ้าเกิด life เรากับ life เขาฝ่ายตรงข้ามต่างกัน สองพัน ขึ้นไปนะครับพูดง่ายก็คือถ้าเกิด อ่า skill นี้จะทำงานแล้วถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมี life สี่พัน และเรามี life สองพัน นะครับคือ life เรากับ life เขาต้องต่างกันสองเท่าขึ้นไปนะหรือถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดส่งผลเหมือนกันถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมี life สองพัน เรามี life สี่พัน เนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็จะได้ skill นี้ทันทีนะครับอ่ะ หรือจะเป็นตัวอย่างนะครับผมบางครั้งฝ่ายตรงข้ามมี life สามพัน ใช่ไหมครับผมเรามี หนึ่งพันห้าร้อย นะก็คือเนี่ยครับผมก็คือ life ต้องห่างกันเท่าหนึ่งนะโอเคและ damage ความเสียหายจะเป็นสองเท่าทันทีนะครับซึ่ง skill นี้นะครับมันจะดีมากๆเลยถ้าเกิดเราเอามาเล่นคู่กับ Psychic ครับ อย่างที่เราทราบนะครับว่า Psychic เนี่ยเป็น deck ที่ต้องมีการจ่าย life เพื่อใช้ skill อย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมแต่การ์ดของ Psychic นี่ค่อนข้างแรงมากดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามาเล่นคู่กับ skill Titan Showdown นะครับผมเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะครับอ่ะ deck นี้มีอะไรบ้างนะครับมาดูกันดีกว่าครับใบแรกนะครับ อ่าถ้าเกิดเรามี monster สามดาวควบคุมอยู่นะครับเราสามารถลงการ์ดใบนี้แบบพิเศษได้เลยนะครับในสภาพตั้งป้องกันนะครับแล้วถ้าเกิดเราลงปุ๊บแบบพิเศษขึ้นมา อ่าเราสามารถใช้การ์ดใบนี้ครับผมลงสุสานถ้าเกิดเราการ์ดใบนี้ลงสุสานด้วยผลจากการเป็นวัตถุดิบจากการซิลอ่า synchro นะครับ เราสามารถจะทำลายการ์ด monster นะครับ อ่าในสนามที่มีพลังโจมตีต่ำกว่า monster synchro ที่เราอัญเชิญเข้ามานะครับดังนั้นนี่พูดง่ายก็คือถ้าเกิดไอตัวเนี้ยไปเป็นวัตถุดิบในการ synchro ให้กับใครขึ้นมาและ monster synchro ลงมาปุ๊บเนี่ย อ่าพลังโจมตีน้อยกว่าก็เดี้ยงเลยครับอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมสมมุติถ้าเกิดผม synchro ออกมาเป็น monster ตัวนี้อ่าสาม สามนะครับผมเป็นหกใช่ไหมแล้วผมอัญเชิญมาปุ๊บเนี่ยผมสามารถทำลาย monster ฝ่ายตรงข้ามที่มีพลังโจมตีต่ำกว่า สองพันสี่ร้อย ได้นะครับก็เรียกว่าอ่าแล้วเกิดผมอัญเชิญตัวนี้ขึ้นมาเป็นเก้าดาวอย่างเงี้ยรวมกันมาปุ๊บเนี่ยผมก็สามารถทำลาย monster ฝ่ายตรงข้ามที่มีพลังโจมตีต่ำกว่า สามพัน ได้นะครับเรียกว่าเป็นอะไรที่ synchro ง่ายมากเลยนะครับ การ์ดใบต่อมานะครับ การ์ดใบนี้ห้ามสะไม่สามารถลงแบบพิเศษได้นะครับเราจะสามารถพูดง่ายคือต้องลงจากการบูชายัญเท่านั้นนะเราสามารถจ่าย life point สองพัน นะครับเพื่ออัญเชิญ monster level สามดาวเผ่า Psychic นะครับสองใบจากใน deck เนี่ยเข้ามาในสนามได้เลยนะ อ่า ก็เรียกว่าพูดง่ายคือ life เรามี สี่พัน จ่ายปุ๊บเนี่ยคือ สองพัน skill Titan Showdown จะทำงานทันทีนะครับดังนั้นเนี่ย deck นี้ก็เลยเหมาะมากที่เล่นคู่กับการ์ดใบนี้นะครับ ต่อมาใบนี้นะครับ ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ลงแบบธรรมดาหรือทำการ flip หงายหน้าขึ้นมานะครับการ์ดใบนี้จะเปลี่ยนเป็นสถานะตั้งป้องกันทันทีนะครับเราสามารถที่จะเอาการ์ดหนึ่งใบของเราลงสุสานจากนั้นเลือกเป้าหมาย Psychic monster หนึ่งตัวนะฮะในสุสานครับรีมูฟออกจากเกมไปนะและถ้าเกิดการ์ดใบนี้ออกจาก field ลงสุสานเมื่อไหร่นะครับเป้าหมาย monster อ่าที่ถูกรีมูฟไปนั้นน่ะ จะถูกอัญเชิญมาแบบพิเศษทันทีนะครับอย่างนั้นเนี่ยเอาไว้เรียกตัวสุสานชาวใช้ได้ดีเลยครับและพลังป้องกัน สองพัน นะค่อนข้างจะมีประโยชน์มากเป็น Psychic สามดาวเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับอ่ะ เป็น monster สาย Psychic เช่นเดียวกันนะครับเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบพิเศษขึ้นมาปุ๊บเราสามารถเลือก monster ในสนามหนึ่งตัวนะครับให้มีเลเวลเพิ่มขึ้นสูงสุดได้ถึงสามนะครับ อ่านี่ครับพอเขาลงมาปุ๊บนะเราก็เลือกตัวเขาก็ได้หรือจะเลือกตัวไซตัว tuner เหมือนกันไม่ต่างกันนะครับก็ลงมาปุ๊บเนี่ยสามบวกสามก็เป็นหกใช่ไหมครับหกปุ๊บบวกอีกสามก็เป็นเก้าเราก็สามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้อย่างสบายแล้วครับดังนั้นการ์ดใบนี้กับใบนี้ combo กันได้ออกมาดีมากเลยครับ ต่อมานะครับอ่าเมื่อการ์ดใบนี้ลงสุสานนะครับ จากการถูกทำลายนะลงสุสานจากการถูกทำลายนะครับเราสามารถ remove monster Psychic ครับ อ่าที่มีพลังโจมตีต่ำกว่า สองพัน จากใน deck นะครับ อ่าในช่วง Standby Phase นั้นจะถูกอัญเชิญนะครับเข้ามาในสนามทันทีนะก็เรียกว่า เอาไว้ อ่ารับมือรับตีนแทนได้เลยนะครับต่อไปนะครับผมฮาเนคีโป้นะครับ อ่ะก็ไม่มีอะไรครับผมถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากสนามลงสุสานปุ๊บ turn นั้นเราจะไม่ได้รับความเสียหายจากการต่อสู้นะก็เอามาใช้เอาไว้ใช้ในการบูชายัญได้นะครับผมเพราะว่าเราสามารถใช้การ์ดขุยเรียกคีโป้เข้ามาในสนามและบูชายัญเรียกการ์ดใบนี้มาเพื่อใช้เอฟเฟกต์ก็ได้นะหรือเอามากันเหนียวกันตายได้นะครับ อ่ะต่อมานะครับ Psychic Commander นะครับเมื่อการ์ดใบนี้เมื่อ monster Psychic ของเราเนี่ยทำการต่อสู้นะครับผมฝ่ายตรงข้ามในช่วง damage step เราสามารถ จ่าย life point นะครับผมสูงสุดได้แค่ห้าร้อยเพื่อให้ monster นะครับผมที่ต่อสู้กับ monster Psychic เนี่ยพลังโจมตีลดลงนะครับผมตาม life ที่เราจ่ายไปนะเอาง่ายๆก็คือและข้อดีของการ์ดใบนี้คือเขาเป็น tuner สามดาวนะครับก็ ถ้าใครมีการ์ดใบนี้สามใบนะไอตัวนี้สามใบก็ไม่ต้องใส่ใบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีใส่ใบนี้แทนได้นะครับ Psychic Commander นะเป็นตัวที่ดีมากครับต่อมานะครับผมขุยเรียกคีโป้นะอันนี้ก็เรียกคีโป้มาเพื่อใช้ในการบูชายันจะได้ลงง่ายๆนะครับเพราะการ์ดใบนี้ไม่สามารถลงแบบพิเศษได้จ้ะ ต่อมานะครับผมการ์ดเวทมนต์ Psychic นะครับเป็นการ์ดเวทมนต์ที่ค่อนข้างจะแรงมากนะครับแต่เราต้องเสีย life point พันหนึ่งก็แรงเหมือนกันนะก็คือเราต้องควบคุม monster Psychic อย่างน้อยหนึ่งใบนะครับจากนั้นสามารถทำลายการ์ดในสนามฝ่ายตรงข้ามได้นะครับก็เรียกว่าเคลียร์บอร์ดได้เลยนะและเพื่อรอปิดเกมนะครับเพราะ deck เรานี่คือเป็น deck one hit kill นะครับ แน่นอนครับผม อ่า Trap Hole นะครับผมหลุมสองไว้ทำลายการ์ด monster เคลียร์ให้เรียบร้อยนะเอาละครับ แน่นอน monster Psychic ที่เราเลือกมานะครับผมจะลงท้ายด้วยหก กับเก้านะครับผมเพราะว่า deck ของเรานี่คือจะเป็นการ synchro ระหว่างการ์ดสามดาวกับสามดาวนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยอยู่ประมาณนี้นะโอเคนะก็เลยประมาณนี้ไปนะครับ โดยเป้าหมายหลักของเรานะจะคือ monster Psychic ตัวนี้นะครับผมพลังโจมตี สามพัน นะครับถ้าเกิดการ์ดใบนี้ไปโจมตีใส่ monster ที่ตั้งป้องกันนะครับผมก็ตีทะลุกันละกันนะครับในช่วง damage step นะอ่ะ ตามนั้นไปแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่น่าใช้นะก็ตัวนี้นะครับก็บางครั้งเนี่ยอ่าอาจจะ synchro หกดาวแทนก็ได้เพราะเก้าดาวอาจจะพลาดท่าหรือ synchro ไม่ได้ขึ้นมาแล้วก็ยังมีตัวนี้แทนได้นะครับก็ทำการสุ่มทายมือในมือฝ่ายตรงข้ามนะถ้าทายถูกว่าเป็นการ์ดที่เราสุ่มนะพลังโจมตีอ่าก็จะเพิ่มอีกพันหนึ่งนะครับจนจบ turn อาจะส่งผลจนถึงเข้า turn เรานะ ส่วนนี้ก็ตีทะลุนะครับผมอันนี้ก็เก้าดาวนะครับผมก็ใช้ยามฉุกเฉินเวลาสาม สาม สามนะครับเพราะอย่าลืมว่า deck นี้มันวันวันวัน โอ ที เค ได้นะครับบางครั้งเนี่ย ตัวนี้เข้ามาในสนามปุ๊บนะครับอ่าเข้ามาในสนามใช่ไหมสมมุติเราใช้ตัวนี้ใช่ไหมเข้า turn มีสามดาวอยู่เราสามารถลงการ์ดแบบนี้แบบพิเศษได้นะครับผมและลงสามดาวแบบธรรมดาได้ปุ๊บเนี่ยก็จะสาม สาม สาม เก้าพอดีนะครับอัญเชิญขึ้นมาพออัญเชิญขึ้นมาปุ๊บนะครับฝ่ายตรงข้ามเราสามารถไล่การ์ดไปในฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกลับขึ้นมือสามใบนะครับพอกลับขึ้นมือสามใบ field ฝ่ายตรงข้ามโล่ง life point เราต่ำกว่าตีเข้าไปเนี่ยครับผมผลของ Titan Showdown ก็จะ ห้าพัน นะครับผม โอ ที เค เช่นเดียวกันครับ เอาละ deck นี้ concept จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับผมคือต่อติดตายนะครับผมก็คือ combo ติดดับแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่มีให้โอกาสฝ่ายตรงข้ามตั้งตัวเลยนะครับฝ่ายตรงข้ามก็ตามนั้นไป เอาละครับ ว่าแล้วมาดู replay เลยครับ deck นี้อย่างที่บอกครับ one hit kill นะครับผมดังนั้น หมัดเดียวร่วง เอาละครับ skill Titan Showdown นะมันก็เป็นการบอกฝ่ายตรงข้ามด้วยว่าเราใช้ skill นี้ในการ play นะครับฝ่ายตรงข้ามเริ่มก่อน ลงครับเป็นดากูนิตี้นะครับดากูนิตี้นี่ก็เป็นสังกัด deck One Hit Kill เช่นเดียวกันนะครับ อ่า ฝ่ายตรงข้ามอัญเชิญสตาร์ดัสมาครับ ฝ่ายตรงข้ามอัญเชิญสตาร์ดัสมาปุ๊บเข้า turn จั่วนะครับ ผมลงฮาเนคีโป้ไปครับ อ่าแบบบูชยันนะครับใช้ขุยเรียกเคโป้จากนั้นใช้การ์ดทำลายครับสตาร์ดัสเขาก็จะใช้ skill หายไปครับ อ้าวแหละ เอฟเฟกไม่ทำงานนะครับผมจ่าย life point สองพันนะครับเรียกอัญเชิญมาสองตัวครับ ทำการ synchro ครับเรียก monster สามพันนะครับ หมัดนี้ หกพัน ครับ นะครับผม life เรา สองพัน ฝ่ายมี สี่พัน ต่างกันครึ่งหนึ่งพอดีหมัดนี้ หกพัน นะครับ เอาละครับผมถ้าขึ้นชื่อคางง่านี่รับประกันได้เลยนะครับผม deck สาย control แน่นอนนะ การเจาะ deck สาย control นะครับผม deck เราเป็น deck one hit kill อยู่แล้วดังนั้นขาจังหวะดีๆเหมาะๆและซัดตุ้มเดียวจบเกมเลยครับ ฝ่ายตรงข้ามจะตั้งกฎไม่ทันอยู่แล้วนะเพราะส่วนใหญ่นี่คือ deck พวกนี้คือจะไม่ค่อยจะซีเรียสอะไรเท่าไหร่ เอาละครับ ฝ่ายตรงข้ามเริ่มก่อนหมอบให้เรียบร้อยนะครับผมแน่นอน Amazoness Swordswoman นะครับ ผมลง Amazoness Commander ไปนะไอ้ลง Psychic Commander ไปแล้วตีนะครับแล้วทำการจ่าย life point นิดนึงครับให้ life มากกว่าเราเขานะอ่า ฝ่ายตรงข้ามยังมี life สี่พันคุยเรียกแมลงครับ ฝ่ายตรงข้าม field โล่งครับผมจังหวะนี้คือจังหวะเหมาะนะที่เราจะเจือนเขาละ โดนนะครับ นี่ครับผมสามกับหกนะครับคือเก้า สาม หก เก้าหมัดนี้ตุ้ม หกพัน ครับ เอาละครับมือขึ้นอย่างนี้นะครับเราก็ต้อง control นะผมใช้ขุยเรียกคีโป้ครับ เอาละจากนั้นก็บูชยันนะครับลง เรียกมาครับสองใบนะครับ เอาละตามด้วยทำลายครับ ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ทันทีนะครับเพราะเขารู้เลยว่าเราจะเจออะไรนะครับ เนี่ยผมไม่ต้องเรียกอะไรผมเอาแค่ สองพัน นี่ตีไปก็ สี่พันสองร้อย แล้วนะครับก็เรียกว่าจบเกมแล้วเหมือนกันนะ เป็น deck ที่ที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับ เจอคาราคุริครับ เปิดตัวคาราคุรินะครับ แน่นอนนะครับผมทำลายไปก่อนนะ ตีไปครับ เปลี่ยนเอฟเฟกต์ครับ commander ครับลดลงแล้วตีซะ เฮอริเคนนะครับ แน่นอนผมเปิดเรียกขุยเรียกคีโป้มานะครับ ฉุกเฉินอะไรกันตายได้ ฝ่ายตรงข้ามนี่คือส่วนใหญ่คาราคุรินี่คำนี้จะปิดเกมทีเดียวนะครับ ตีเข้ามาครับผมจ่าย life point นะครับ ครับเห็นไหมครับเป็นหกดาวนะครับใช้ effect skill นะครับผมทายนะ life point เราต่างกันไม่ถึงนะก็เลยได้แค่ สามพันสี่ร้อย นะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็จะเหลือแค่สี่ร้อยนะครับ ตอนนี้ life point เขามากกว่าเราเท่าตัวถ้าเราโดนเข้าไปนี่คือเจ็บนะครับ ทำการจ่าย life point ครับสองใบนะครับทำการ synchro กันครับ ลงมาครับลงมาทำลาย monster ต่ำกว่า สามพัน นะก็ระเบิดทิ้งครับตี เอฟเฟกต์ Titan Showdown ทำงานครับ ความจริงไม่ต้อง Titan Showdown หรอก life มีแค่สี่ร้อยเอง ดังนั้น skill นี้นะครับผมมันเป็นดาบสองคมดาอย่างที่บอกนะครับผม skill Titan Showdown คือมันจะส่งผลเมื่อ life ทั้งสองฝ่ายต่างกันเท่าตัวนะครับ ว่าแล้วมาดูดีกว่าครับว่าถ้าเกิดอยากจะจัด deck นี้ทำยังไงนะครับ โอเคใบแรกนะครับใบนี้นี่เปิดจากชุดล่าสุดนะครับผมคือ Dimension of the Wizard นะครับก็เป็นการ์ดระดับ ยู อาร์ นะซึ่งผมก็เลยมีแค่ใบเดียวก็ใบเดียวก็ได้ครับเพราะเรา search มานะครับ ใบที่สองนะครับผมใบนี้หัวโจกของเราอันนี้หาง่ายครับไปแลกมาจากพ่อค้านะครับไปหาแลกมาได้เลยนะครับการใบนี้แลกกับพ่อค้าได้ครับ ต่อมานะครับผมอาจารย์ที่เท่าแก่นี่อยู่ครับทอร์นาโดนะครับผมแฟนทอม อ่าแต่ผมก็ใส่ใบเดียวนะ ต่อมานะครับใบนี้แบบพิเศษนะครับก็ได้จากรางวัล login นะครับ กับเอสเปอร์โรบะนะเป็นกิจกรรมนะครับที่แจกมาครับ ต่อมานะครับก็มาจาก trader นะครับผมก็ไปแลกการ์ดมาเช่นเดียวกันนะ ต่อมาฮาเนคิโป้นะครับอันนี้ฟาร์มจูไดเอานะครับไปตบจูไดมาได้เลยนะ Psychic Commander นะครับอันนี้ก็ชุดล่าสุดเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาขุยเรียกคีโป้อันนี้ก็ฟาร์มจากจูไดนะ และ การ์ดเวทมนต์ Psychic นะครับอันนี้ก็พ่อค้านะครับ สุดท้ายนะครับผมหลุมสองนะครับ อ่า Wizard of Ice ครับ รวมๆแล้ว deck นี้ค่อนข้างจะจัดง่ายเรามาดูต่ออีกนิดนึงนะครับผมส่วนใหญ่ก็พวก monster Psychic ทั่วไปอ่า monster เชส synchro นะครับ ก็จะมีตัวนี้ Stardust นะครับ ก็จะใส่ไกอาได้นะเดี๋ยวใส่ไหนๆก็ใส่แล้วกันครับผมไหนๆก็มาละ ศึกไกอาผมจะมีใบหนึ่งนะ อืมอ่านี่ครับหกดาวเช่นเดียวกันนะ โอเค มิดเวิร์มนะครับทอร์นาโดนะครับ อ่าตัวใหญ่ Psychic นะครับอยู่กับ Duel Ranking นะครับผมไปแลกมาได้เลยนะครับ และไกอานะครับ อยู่ใน Wizard of Dimension นะครับและเช่นเดียวกันนะครับผมทอร์นาโดครับก็รวมๆก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้แหละนะก็หัวใจหลักค่อนข้างจะอยู่ที่ Titan Showdown นะครับก็เอาไปลองใช้ดูได้นะ มันจะทำให้เรา one hit kill ได้ง่ายขึ้นนะครับผมถามว่าจะเล่นคู่กับ Titan Showdown ได้ไหมไอ้ไม่เล่นคู่กับ Titan Showdown ได้ไหมก็ได้ครับเพียงแต่มันอาจจะไม่ใช่ one hit kill นะแต่รูปแบบ deck combo นะครับก็เป็นลักษณะแบบเรียกพวกรุมกระทืบนะก็ อาจจะช่วยได้นะครับถึงดับหนึ่งเลย โอเคก็คงจะมารีวิวแค่นี้นะครับผมหากใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กับกด subscribe ฝากกดติดตามนะครับยังไงก็ขอฝากช่อง ห้องไอ HotspringCat Review นะครับผมช่องใหม่ของผมด้วยนะครับยังไงก็เพื่อเป็นกำลังใจไปฝากกดติดตามให้ด้วยนะอ่าและถ้าอยากให้อยากรีวิวอะไรนะครับผมก็แจ้งมาได้เลยนะครับงั้นพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ฝันดีครับบ๊ายบายครับ